มีดอกไม้อะไรบ้างที่มีอิทธิพลต่อความเชื่อของชาวล้านนาเราคะอาจารย์
เชื่อกันว่าในอดีตเนี่ยเราจะไม่ปลูกต้นจำปาไว้ที่บ้าน
เกิดมีหนุ่มไหนในอดีตเอาดอกนี้มาให้เราแปลว่าเขาอาจจะมีการใส่มนต์คาถาอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สโมสรนะคะซึ่งเป็นรายการที่ให้ความรู้ด้านสังคมพหุวัฒนธรรมภายใต้โครงการบริการวิชาการของสำนักวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นความเชื่อของคนไทยเราที่มีต่อดอกไม้นะคะซึ่งตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนไทยเราได้ใช้ดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ในการแสดงสื่อถึงความทุกข์ความสุขความเศร้าต่างๆนะคะและวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์พวงผกาธรรมธิอาจารย์ประจำสำนักวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอาจารย์จะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในประเด็นต่างๆในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะก็อย่างที่เกริ่นนำไปแล้วนะคะอาจารย์ว่า ดอกไม้เนี่ยกับคนไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันมาเนาะอย่างเช่นเราก็จะเห็นว่า คนไทยเราเนี่ยมีความเชื่อในการเอาดอกไม้มาเป็นสื่อในการแสดงถึงความรู้สึกของตัวเองหรือว่าเอามาใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรือพิธีกรรมอื่นๆอยากจะให้อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างนิดนึงนะคะว่ามีดอกไม้อะไรบ้างที่มีอิทธิพลต่อความเชื่อของชาวล้านนาเราค่ะอาจารย์
อันที่จริงก็คือว่าดอกไม้โดยทั่วๆไปเนี่ยก็เป็นความงดงามเป็นสีสันของโลกใบนี้อยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญคือดอกไม้ยังเป็นเครื่องสักการะบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืมค่ะ
รวมถึงพูดผีปีศาจทั้งหลายแหล่ที่เราจำเป็นจะต้องใช้เครื่องสักการะบูชานี้ไปในการเส้นสังเวยเส้นไหว้ด้วยนะคะตามพิธีกรรมต่างๆทีนี้
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงต้นไม้ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนานะคะก็วันนี้ที่เรามีตัวอย่างมาอยู่ข้างหน้านี้นะคะก็คือต้นไม้คือต้นจำปานะคะเป็นไม้โพธิฤกษ์ในวรกัปนะคะในอดีตเนี่ยมีพุทธเจ้ามาประสูติในวรกัปเนี่ย3พระองค์ก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระปิยทัสสีพุทธเจ้านะคะ
ค่ะ
พระ อัฏฐทัสสีพุทธเจ้าแล้วก็องค์ที่3ก็คือพระธรรมทัสสีพุทธเจ้านะคะ
ค่ะ
และพระพุทธเจ้าองค์ที่2นี้ก็ บรรลุโพธิญาณใต้ต้นจำปาหรือว่าจำปากะนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ต้นไม้นี้จึงเป็นต้นไม้โพธิฤกษ์ในอดีตนะคะและที่สำคัญคือมีกลิ่นที่หอมมีรูปร่างลักษณะที่สวยงามนะคะทีนี้ในอนาคตก็จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ใต้ต้นจำปาอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าเทวาเทวพุทธเจ้านะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับดอกจำปาในล้านนากันก่อนนะคะอาจารย์
ค่ะ
ดอกจำปาในล้านนาเนี่ย เราก็ เชื่อกันว่าในอดีตเนี่ยเราจะไม่ปลูกต้นจำปาไว้ที่บ้าน
อ๋อเหรอคะอาจารย์
ค่ะ เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าถ้าต้นจำปาเนี่ยสูงกว่าหลังคาบ้าน
อืม
มันจะทำให้เจ้าของเรือนหรือเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ไม่สุขจะมีแต่ความทุกข์ร้อน
แต่ว่าเราก็เห็นว่าตามสถานที่ราชการบางที่ก็มีการปลูกดอกจำปา
เดี๋ยวนะคะตอนนี้เรา
อ๋อค่ะ
พูดถึงความเชื่อในอดีตก่อนนะคะ
ค่ะอืม
ว่า มีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าต้นจำปามันไม่เจริญงอกงามหรือไม่ออกดอกออก
ค่ะ
สวยงาม
ค่ะ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะอยู่ไม่สุขจะทุกข์ร้อนใจจะมีความขัดสนด้านฐานะอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม ค่ะ
ส่วนใหญ่ต้นจำปาจึงถูกปลูกไว้ในวัด
อ๋อค่ะ
นะคะถูกปลูกไว้ในวัดใกล้ๆบ่อน้ำซึ่ง
ค่ะ
เป็นบ่อสาธารณะประจำหมู่บ้านนะคะบ้านเราเนี่ยแถบล้านนาก็จะเรียกว่าน้ำบ่อหลวงนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะปลูกไว้แถวๆวัดก็เลยมีเรื่องเล่ามาว่า มีสาวน้อยนางหนึ่งไปตักน้ำที่บ่อน้ำในวัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นดอกจำปาที่มันบานสะพรั่งเหลืองอร่ามเต็มต้น
ค่ะ
แต่ต้นจำปานั้นนะมีสามเณรรูปหนึ่งก็ปีนต้นจำปาเพื่อที่จะ คือปีนป่ายเล่นตามความซน
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ค่ะ สามเณรก็ปีนป่ายตามต้นจำปากิ่งจำปาที่นี่สาวงามนางนั้นก็นึกอยากจะได้ดอกจำปาก็เลยไหว้วานให้เณรรูปนั้นที่ปีนป่ายต้นจำปาน่ะเด็ดดอกจำปาให้
ค่ะ
แต่เณรที่ปีนป่ายนะไม่ได้ปีนป่ายเปล่าๆนะคะอาจารย์ท่องคาถาไปด้วย
ค่ะ
เป็นบทขัดมังคละสูตรนะคะ
อือฮึ
ก็พูดไปท่องสวดมนต์สาธยายมนต์ไปพอ สาวน้อยนางนั้นเนี่ยใช้ให้เก็บดอกจำปาก็ไม่อิดออดก็เด็ด ให้เด็ดแล้วทีนี้อีกมือหนึ่งก็ต้องจับกิ่งไว้อีกมือหนึ่งก็เด็ดละพอเด็ดปุ๊บปรากฏว่ามันมีมดค่ะอาจารย์
ค่ะ
มดติดอยู่ตามดอกจำปาก็เลยเอาปากเป่ามด
อือฮึ
ก็ไม่ได้มีเจตนาอันไม่บริสุทธิ์แต่อย่างใดเสร็จแล้วก็โยนดอกจำปาให้กับ สาวงามนางนั้น
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นหรือสาวงามนางนั้นก็ได้ดอกจำปาที่สามเณรน้อยรูปนั้นโยนให้ก็เอามาดมเพราะว่ามันหอมจริงๆอาจารย์ไม่เชื่ออาจารย์ต้องดมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอดมปุ๊บก็เกิด
อืม
ความรู้สึก มีจิตปฏิพัทธ์เกิดความหลงรัก
อ๋อ
กับ สามเณรคนนั้นสามเณรรูปนั้นรักแบบหลงมากก็เลยมีเรียกบทนี้ว่า
ค่ะ
คาถาจำปาบินหรือคาถาสาวหง
อ๋อ
นะคะอันนี้ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่ง
นั่นคือเป็นตอนที่สามเณรท่องบทนั้นก็คือเป็นบทที่เกี่ยวกับอ๋อ
ใช่ค่ะคือไม่ได้เกี่ยวกับความรักเสน่หาอะไร
แล้วเนื่องด้วยเป่าแล้วเนื่องด้วยเป่าเป่าไล่มดก็เหมือนเป่ามนต์ใส่ไปในดอกไม้อ๋อค่ะ
มดออกใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เป่ามดออกแต่ว่าคาถานั้นน่ะยังประจุ
อยู่
ถูกบรรจุอยู่ในดอกไม้
อยู่ในดอกไม้อ๋อ
เมื่อผู้หญิงได้รับปุ๊บก็เอามาดมโดยธรรมชาติเราได้ดอกไม้หอมแล้วก็เอามาดมพอดมปุ๊บก็เกิดความรู้สึกเสน่หาต่อสามเณรรูปนั้นนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทีนี้ที่อาจารย์บอกว่าเราเห็นปลูกตาม
ค่ะ สถานที่ราชการหรือที่อื่นๆค่ะ
สวน ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ ปลูกโดยทั่วไปแล้วนะคะตามบ้านเรือนอะไรก็ปลูกซึ่งดิฉันก็ลุ้นหนักมากว่า
ค่ะ
<laughs> สูงกว่าหลังคาเรือนหรือยังก็เพิ่งจะตัดไปนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็
แสดงว่าปัจจุบันคนไทยเราก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่เหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะเพราะว่าเรายึดตามรูปลักษณ์ลักษณะแล้วก็การเป็นไม้หอมอะไรที่มันมีรูปร่างลักษณะที่ดีและก็หอมก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ
อืม อืมค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าหญิงใดได้รับดอกไม้จากบุรุษ
ค่ะ
ซึ่งบุรุษในอดีตนี่เราพูดถึงในอดีตนะคะ
ค่ะ
ได้ดอกจำปาเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งดอกจำปาที่มันมีเรื่องเล่าอย่างที่ดิฉันได้เล่าไปเมื่อตะกี้นะคะว่า
ค่ะ
มันสามารถประจุกฤตยามนทั้งหลายแหล่ลงในดอกนี้ได้เพราะฉะนั้นได้รับมาปุ๊บผู้หญิงจะไม่เอามาเสียบแซมผมในทันที
อื มค่ะ อื
เขาจะเอามาลอดใต้หว่างขาก่อนค่ะ
ม อ๋อ
เพื่อให้กฤตยามนนั้นน่ะให้อาคมนั้นเสื่อมไปก่อนค่ะ
เสื่อมไปก่อน อืมค่ะแสดงว่าถ้าเกิดมีหนุ่มไหนในอดีตเอาดอกนี้มาให้เราแปลว่าเขาอาจจะมีการใส่มนต์คาถาอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีคาถาอาคมคือผู้ชายในอดีตนะคะเขาก็
ค่ะ เขาจะมีความเชื่อเรื่อง
จะ ใช่ค่ะมีความเชื่อในเรื่องของคาถาอาคมค่ะ
อืมค่ะแล้วมีดอกไม้อื่นๆอีกไหมคะอาจารย์ที่เกี่ยวข้อง
เราถ้าเกี่ยวกับคาถาอาคมก็ดอกนี้เลยนะคะดอกเล็บมือนางนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดอกเล็บมือนางเนี่ยภาษาเหนือของเราเรียกว่าดอกจะมั่งนะคะหรือจ้ามั่งนะคะ
อืมค่ะ
อันนี้จะปรากฏอยู่ในกาบเจี้ย จามเทวีขุนหลวงวิลังคะที่อาจารย์ไกรศรีนิมานเหมินได้ประพันธ์ไว้
ค่ะ
ตาม เรื่องเล่าที่อาจารย์ท่านได้รับฟังมา
อือฮึ ค่ะ
ว่าพระนางจามเทวีเนี่ยเป็น กษัตริย์ ผู้ครองเมืองหริภุญชัยนะคะแล้วก็
ค่ะ
มีพระสิริโฉมงดงามมาก ก็คืองามจริงๆแหละค่ะคุณหลวงวิลังคะเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
ผู้นำชาวลัวที่อยู่แถวแถวอาศัยอยู่แถวแถวเชิงดอยสุเทพ
ค่ะ
ก็ปรารถนาใครอยากจะ ได้พระนางจามเทวีมาเป็นมเหสีของตน
ค่ะ
นะคะก็ไปเที่ยวไร่เที่ยวขื่อแหละ
อือฮึ
<laughs> แต่เราก็เรื่องราวในทางประวัติศาสตร์นั้นก็ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพระนางจามเทวีก็ทรงมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีพระราชโอรสอยู่แล้วทีนี้มาพูดเรื่องดอกไม้ของเราว่า
ค่ะ อือฮึ
ดอกไม้นี้เกี่ยวกับกฤตยามนยังไง เมื่อคุณหลวงวิลังคะแสดงความประสงค์ต่อพระนางจามเทวีว่าต้องการพระนางไปเป็นมเหสีของตนพระนางจามเทวีก็
ค่ะ
รู้สึกว่ากระอักกระอ่วนใจครั้นจะปฏิเสธก็เกรงจะเกิดศึกสงครามนะคะอาจารย์ก็เลยว่า
อืมค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เพื่อเป็นการประกาศ ว่าคุณหลวงวิลังคะเนี่ยมี พละกำลังมหาศาลมีกฤติยามนที่ล้ำเลิศ
ค่ะ
ก็ให้คุณหลวงวิลังคะ พุ่งสะเน่าพุ่งหอกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จากนู่นเชิงดอยสุเทพ
ค่ะ
พุ่งไปให้ถึงเมืองหริภุญชัยให้ตกที่กลางเมือง
อืม ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยคุณหลวงวิลังคะก็พุ่งสะเน่าหรือว่าหอกเนี่ยก็ไปตกใกล้ๆเมืองหริภุญชัยพระนางจามเทวีก็ทรงตกพระทัยว่าเกรงว่าพระองค์จะต้องไปเป็นมเหสีของคุณหลวงวิลังคะ
อืม
ก็เลยคิดอุบาย
ค่ะ
นะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราเชื่อกันอันนี้ยึดตามหลักในกาบเจี้ยคุณหลวงวิลังคะกาบเจี้ยพระนางจามเทวีคุณหลวงวิลังคะของอาจารย์ไกรศรีนิมันเหมินนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนดอกไม้ชนิดนี้เป็นดอกสีขาวเป็นดอกไม้ป่าสีขาวอันบริสุทธิ์
อ๋อค่ะ
นะคะ แล้วได้ถูกพระนางจามเทวีเนี่ยเอามา ทำ กระทำเพื่อข่มกฤตยามนของขุนหลวงวิลังคะด้วยการเอามา คลุกเคล้ากับเลือดประจำเดือนของตน
อ
นะคะกับ
ื ม
สิ่งที่มันเป็นอัปมงคลทั้งหลายแหล่แล้วก็เอาดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยเสียบแซมไปกับหมวก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งหมวกใบนั้นเนี่ยให้กับ คุณหลวงวิลังคะเมื่อคุณหลวงวิลังคะได้รับก็ดีใจนะคะว่าสาวงามนางหนึ่งส่งดอกไม้ส่งหมวกมาให้เราแล้วตกแต่งมาอย่างสวยงาม
อืม ดอกไม้มาให้ ค่ะ
คุณหลวงวิลังคะก็เลยสวมหมวกใบนั้นแล้วพุ่งสะเน่า
อืม ค่ะ
จากเชิงดอยสุเทพหวังว่ามันจะไปตกกลางเมืองหริภุญชัยตามที่ตนเองปรารถนา ปรากฏว่าไม่มีแรง
อืม
ก็ตกเพียงเชิงดอยสุเทพ
ค่ะ
นะคะเรื่องราวก็คือว่า คุณหลวงวิลังคะก็ตรอมใจนะคะก็ไม่สมหวังในความรักไม่สมปรารถนาที่จะได้ครองคู่กับพระนางจามเทวีดอกไม้ชนิดนี้ชาวล้านนาจึงนิยมปลูก
อืม
ให้เป็นซุ้มประตูบ้านค่ะอาจารย์
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็สวยด้วยแหละค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผู้หญิงเรารอดนะไม่เป็นไร
มันก็เลยเปลี่ยนสีเพราะว่าจากเดิมเนี่ยที่เคยเป็นสีขาวอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นสีออกชมพูแดงก่ำอะไรแบบนี้อย่างที่เราเห็น
เนื่องด้วยตามตำนานที่ว่ามา
ใช่ค่ะก็มีสตอรี่แบบนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
เขาปลูกตามซุ้มประตูบ้านไอ้ผู้หญิงเรารอดนะไม่เป็นไรใช่ไหมคะแต่ทีนี้ผู้ชายหรือหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าครัวเรือนของเรา
อืม ค่ะ เขาก็จะมีความเชื่ออ๋อ
ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามันเป็นบ้านของเราแต่คนอื่นที่มีคาถาอาคมมาลอดก็เชื่อว่าดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยนะคะก็จะข่มคาถาอาคมนั้นให้
ค่ะ อืม
คลายมนต์ขลังลงได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะแล้วก็ยังมีอีกดอกไม้หนึ่งที่อาจารย์เตรียมมาในวันนี้ไม่ทราบว่าดอกนี้เป็นดอกอะไรคะอาจารย์
อ๋อดอกนี้นะคะก็เป็นดอกซ้อนนะคะหรือดอกพุดซ้อนนะคะเป็นหนึ่งในพญาดอกแต่ละปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยพญาดอกเนี่ยจะมีการคำนวณก็คือว่าเอาจุลศักราชตั้งแล้วก็หารด้วย8นะคะจากนั้นหารด้วย8แล้วก็จะมีทำเนียบในการคำนวณว่า
ค่ะ อือฮึ
พอมันมีเศษเกิดขึ้นนะคะก็จะ
ค่ะ
เศษนั้นๆเนี่ยจะหมายถึงดอกอะไรนะคะเช่นเศษหนึ่งก็หมายถึงดอกอูนดอกสีขาวที่บานอยู่ในป่ามีกลิ่นหอมมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงหน้าร้อนช่วงมีนาเมษานะคะแล้วเศษ2ก็จะเป็นดอกแก้วดอกพิกุลบ้านเราดอกเล็กๆอะค่ะอาจารย์ดอกที่3ก็คือดอกนี้เลยนะคะดอกพุดซ้อนแต่บ้านเราก็เรียกว่าดอกกิจถวา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นดอกไม้ที่มีความหอมมากนะคะ
ค่ะ
ดอกถ้าเศษ4ก็คือดอกประดู่นะคะเศษ5ก็คือดอกเปาหรือว่าดอกต้นรังค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้นรัง
ใช่ค่ะเศษ6คือดอกส้มสุก
ค่ะ
หรือว่าดอกอโศก
ค่ะ
ซึ่งปีนี้พญาดอกก็คือดอกอโศกหรือว่าดอกส้มสุกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เศษ7คือดอกบุญนาคแล้วก็เศษ0คือดอกลีลาหรือว่าดอก ซ่อนกลิ่นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พญาดอกเนี่ยมันมีบทบาทยังไง
ค่ะ
บทบาทของมันก็คือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในช่วงสงกรานต์หลังจากที่เรา สักเกล้าดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เราเคารพนับถือแล้ว
ค่ะ
เราก็ยังจะต้องเคารพตนเองนะคะด้วยการสักเกล้าดำหัวตนเอง
ค่ะ
และให้ตนเองมีเกิดความสิริมงคลก็คือ
อือฮึ
ต้องใช้ดอกไม้ที่เป็นพญาดอกในแต่ละปี
อื
มาเสียบแซมผมนะคะ
ม ค่ะ
หรือเสียบตรงทัดหูนะคะ
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าดอกไม้เหล่านี้จะสร้างเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับ
อืม
คนล้านนา
ค่ะนอกเหนือไปจากเสริมสร้างสิริมงคลให้ตัวเองแล้วเราสามารถมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่านำไปสักเกล้าดำหัวผู้ใหญ่ได้ด้วยไหมคะอาจารย์
นะคะ ได้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าดอกบางชนิดมันก็จะเหี่ยวง่ายเช่น
ค่ะ
ดอกบุญนาค
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะคือ กลีบดอกจะบางการเด็ดเอาดอกเนี้ยไป
อืม
ดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เอาดอกบางชนิดใช่ค่ะคือไม่ใช่ว่าไม่เหมาะสมนะคะแต่ว่า
ก็อาจจะไม่เหมาะสมอืม ค่ะ
พอไปถึงผู้ใหญ่การเดินทางแล้วก็อากาศที่ร้อนจัดในช่วงเดือนเมษามันก็จะทำให้ดอกช้ำดอกเหี่ยว
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ เอาดอกเหี่ยวๆไปให้ผู้อื่นก็ไม่เป็นที่เจริญใจกับผู้รับแล้วก็ในขณะเดียวกันผู้ให้เองก็จะรู้สึกไม่สบายใจค่ะอาจารย์
ก็จะ ค่ะ งั้นเขาก็เลยนิยมใช้ในการสักเกล้าดำหัวตัวเองเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวเองมากกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาทัดผม
อ๋อ ค่ะอ๋อ
ค่ะเอาบูชาขวัญผม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายเลยนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์พงษ์แกเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะแล้วก็ก่อนจะจากกันไปวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะที่ให้เกียรติติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปในวันนี้อย่าลืมร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลท้ายรายการด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ